من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته.القيام سنتي قام جمرنและความ بردبانจาก إخوان الله سبحانه وتعالى. จงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้กับรายการสแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างก่อนอื่นผมขอให้ท่านอาจารย์อมีนได้ทักทายท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการก่อนครับผมอัลฮัมดุลิลลาฮิรอบบิลอาลามีนวะบิฮินัสต่างีนลาฮาวละวลากุวะตะอิลลาบิลลาฮินอลีลอะซีม สัลลัลลอฮุอะลัยฮิสซาบิยินะมุฮัมมัด وعليه وصحبه ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين أما بعده سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอาจารย์อามินครับเป็นไงครับสบายดีนะครับรอบสัปดาห์อัลฮัมดุลิลลาฮ์แต่ว่าเสียงก็ไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่เสียงไม่ค่อยได้มีตัช่วงนี้ช่วงนี้อาจารย์อามินเรียนปริญญาโทอยู่ทํางานหนักนะครับไหนจะต้องมาออกรายการด้วยท่านพี่น้องขอดุอาให้ผมกับอาจารย์อามีนด้วยนะครับผมก็ทํางานดุนยาแล้วก็อาจารย์อามีนก็ยังเรียนอยู่ก็ช่วยขอดุอาช่วยให้เราสองคนเนี่ย ให้อ ah ัลลอฮฺสุบฮานะฮุวาตาอานาเนี่ยเพิ่มพูนกําลังกาย<ม>กําลังใจโดยเฉพาะกําลังใจเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ<ม>เราขาดไม่ได้เลยเป็นสิ่งที่สําคัญมากเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องช่วยขอดุอาให้ผมด้วยท่านพี่น้องที่เป็นคนดีเป็นคนดีกว่าผมกว่าอาจารย์อามีนที่เป็นคนใกล้ชิดกับอัลลอฮฺสุบฮานะฮุวตาอนะานาะมากกว่าผมมากกว่าอาจารย์อามีนเนี่ย ขอให้ท่านพี่น้องได้ช่วยขออวยให้ผมและท่านอาจารย์อมีนด้วยให้มีกําลังกายกําลังใจมีกําลังใจในการทํางานศาสนามีกําลังใจในการที่จะต่อสู้โดยเฉพาะการทํางานของเราเนี่ยเป็นการชี้แจงในกลุ่มที่บิดเบือนทั้งหลายนะครับยิ่งต้องการกําลังใจจากพี่น้องมากกว่าการทํางานศาสนาในการสอนแบบทั่วๆไปเสียอ,อีกนะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านพี่น้องด้วยได้ช่วยขอดอาขอพรจากเอ,องลุลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาให้เราทั้งสองด้วยท่านพี่น้องครับ เมื่อเย็นเนี่ยก่อนที่ผมจะมาออกรายการเนี่ยนะครับผมเนี่ยได้คุยกับต่างศาสนิกคนหนึ่งอย่างที่ผมได้บอกพี่น้องไปแล้วนะว่าผมเนี่ยได้แจกดีวดีพิสูจน์การมีอยู่จริงของอัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาแล้วพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงอย่างไรเป็นดีวดีสแผ่นแล้วผมก็ได้แจกหนังสือสองเล่มหนังสือเล่มหนึ่งคือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือนะครับและก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเป็นหนังสือที่พิสูจน์การมีอยู่จริงของอัลลอฮ์ ต่างศาสนกคนหนึ่งเนี่ยได้ติดต่อกับผมได้อีเมลติดต่อกันทางเมลในช่วงแรกๆนะครับติดต่อกันทางอีเมลทางคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาเนี่ยก็คือยอมรับหมดแล้วยอมรับหมดแล้วว่าพระเจ้านั้นมีองค์เดียวคืออัลลอฮ์และเขายอมรับว่าอิสลามเป็นาศาสนาที่แท้จริงเป็นแนวทางเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องแต่ว่ายังมารับอิสลามเนี่ยรู้สึกลำบากใจที่จะมารับอิสลามพีม่น้องเพื่อนน้องอาจจะถามว่าทําไมยอมรับหมดแล้วหลังจากที่ผมได้ส่งหลักฐาน ส่งบทความส่งการบรรยายของผมไม่ว่าจะเป็นไฟล์เป็นไฟล์คือฟังอย่างเดียวหรือดูวิดีโอเป็นภาพเป็นเสียงด้วยผมส่งไปให้ทั้งหมดแล้วเขาใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ3เดือนเขามั่นใจแล้วเขาบอกว่าใจเนี่ยเขายอมรับแล้วว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงมูฮัมมัดเปนรซูลใจยอมรับแล้วแต่รู้สึกลําบากใจที่จะรับอิสลามแบบเป็นทางการก็คือกล่าวปฏิญาณตน อัะด์อัลลอฮ์อิลลาอิลลัลลอฮ์ว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลรู้สึกลำบากใจที่จะทำที่จะทาให้ตัวเองเป็นมุสลิมแบบเต็มตัวผมก็ถามว่าแล้วรู้สึกลำบากใจมีเหตุผลอะไรมีอะไรลำบากใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะรับอิสลามแต่อยากจะให้ภรรยาและลูกรับอิสลามด้วยก็แสดงว่าเขาไม่ได้รับอิสลามเพราะจะแต่งงานเพราะเขามีภรรยามีลูกอยู่เรียบร้อยแล้วอยากจะให้ภรรยาและลูกได้รับอิสลามด้วย และอยากจะให้พ่อแม่รับอิสลามด้วยโอ้โหหลต่อเลยผมก็บอกว่าดีสิครับเป็นการตั้งใจเป็นการเจตนาที่ดีอย่างมากแต่คำถามก็คือแล้วความน่าจะเป็นในการที่ลูกกับภรรยาลูก่ะไม่ต้องพูดน่าจะไม่มีปัญหาอายุยังน้อยอยู่แต่ภรรยาเนี่ยถ้าภรรยามาลูกก็มาตามแต่คําถามคือความน่าจะเป็นที่ภรรยาจะมารับอิสลามแล้วพ่อแม่จะมารับอิสลามด้วยที่คุณต้องการ คุณมีความรักต่อพวกเขาอย่าจะให้เขามาอยู่ในทางนําที่ถูกต้องด้วยใน <c oughs> ความน่าจะเป็นมันมีมากน้อยขนาดไหนเขาก็บอกเขาก็พยายามพยายามสุดความสามารถและดูเหมือนจะไม่เปิดอกเปิดใจกันเท่าไหร่ <c oughs> ผมก็บอกเอาอย่างนี้ดีไหม <c oughs> ผมก็ใช้ตกกะกะกับเขานะผมก็ใช้ตะกะกับเขาผมไม่จะไม่เปิเอ่ยชื่อเขาแล้ผมบอกคุณคุณผมก็เอ่ยชื่อเขานะว่าสมมุติว่า ผมเนี่ยยืนยันกับคุณหรือมีคนมายืนยันกับคุณว่าคุณเป็นโรคมะเร็งคุณต้องรีบรักษาตัวด่วนคุณกําลังเป็นโรคมะเร็งผมพิสูจน์ได้และตัวคุณเนี่ยก็เชื่อผมหรือคุณตัวคุณเนี่ยก็เชื่อคนที่มายืนยันเพราะเขายืนยันด้วยหลักฐานและในขนาดเดียวกันเขาก็บอกด้วยว่าพ่อแม่คุณและกับภรรยาคุณเนี่ยก็เป็นโรคมะเร็งด้วยเป็นพร้อมกันเลยสามคนเป็นพร้อมกันเลยสี่คนเนี่ยตัวของคุณภรรยาคุณพ่อแม่คุณสี่คนเป็นมะเร็งพร้อมกัน ผมยืนยันด้วยหลักฐานหรือมีคนมายืนยันกับคุณด้วยหลักฐานมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อพ่อแม่ภรรยาคุณอ้างว่าตัวเองยังแข็งแรงยังไม่มีอะไรผิดปกติยังแข็งแรงอยู่เพราะฉะนั้นเราเราไม่ไปรักษาตัวหรอกคำถามก็คือว่าตกลงเนี่ยคุณจะรอจนกว่าพ่อแม่คุณจะยอมไปรักษาตัวคุณจึงจะยอมไปรักษาตัวของคุณเองด้วยหรือ คุณบอกพ่อแม่แล้วให้รีบไปรักษาตัวตัวเองเป็นมะเร็งหลักฐานชัดเจนแต่พ่อแม่คุณภรรยาคุณก็ยังดือ้อตกลงเนี่ยคุณจะเอาอยัางไงคุณจะรอให้เขาไปรักษาตัวตัวคุณถึงจะไปด้วยหรือคุณจะไม่สนใจเขาแล้วเขาไม่รักษาเขาไม่รักษาสุดยุ่งเรื่องของคุณแล้วไม่ไปแล้วผมขอไปก่อนแล้วผมรีบรักษาตัวผมผมเองก่อนแลลวเพราะผมรักตัวเองไม่อยากจะประสบกับความไห้เนยนะตกลงคนทั่วไปถ้าพี่น้องไปถามหรือถ้าคุณไปถามผมพูดกับเขานะถ้าคุณไปถามคนทั่วไป รือถ้าพี่น้องที่ดูรายการผมไปถามคนทั่วไปเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างคนทั่วไปจะตอบว่าอะไรแน่นอนคนทั่วไปก็จะตอบว่าโอ,อ้ใครไม่รักษาเรื่องของเขาแล้วผมไปรักษาของผมแล้วส่วนตัวใครไม่รักษา,าเรื่องของเขาแต่ผมจะรักษาละมันไม่มีเหตุผลที่ว่าคนคนอื่นนะครับยังอ้างว่าตัวเองสบายดียังอ้างว่าตัวเองแข็งแรงดีไม่เป็นมระเร็งทั้งๆที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี่ยืนยันด้วยหลักฐานว่าคณกำลังเป็นมะเร็งคุณต้องรีบรักษาตัวด่วน แต่ก็ไม่ยอมรักษาตัว ه, อ้างข้ออ้างอยู่เรื่อยไปอ้างนู่นอ้างนี่แน่นอนเราในฐานะเป็นผู้ที่สแสวงหาความจริงเป็นผู้ที่มีเหตุผลเนีย่ยเราจะไม่เอาการไม่รักษาตัวของคนที่เรารักเนี่ยเป็นเหตุผลว่าเออเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เรารักไม่รักษาตัวเราก็ขอจะไม่รักษาตัวพร้อมกับเขาด้วยจนกว่าเขาจะไปรักษาตัวแล้วก็ไปพร้อมๆกันแน่นอนไม่มีใครคิดอย่างนี้แน่นอนสําหรับคนมีเหตุผลไม่ว่าเราจะรักเขาขนาดไหนเนี่ยนะ สุดท้ายถ้าเขาไม่ไปรักษาตัวไม่รักษาโรคมะเรง็งที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยก็บายบายแล้วคุณไม่ไปผมขอไปก่อนแล้ะครับแน่นอนคนส่วนใหญ่ท้าได้เลยจะจะเลือกที่จะไปรักษาตัวเองก่อนคนอื่นไม่รักษาแม้ว่าเขาจะรักคนนั้นมากอย่างไรก็ไม่เป็นไรกับตัวของคนละคุณไม่รักษาผมยกตักกะข้อนี้มาเพื่อที่จะสอนคนคนนี้ว่าอัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่ากูอ um, ah um ัมฟุสซากุมว่าอะลีกุมนาโรจุง ระวังรักษาปกป้องตัวของเจ้าเองและครอบครัวของเจ้าให้พ้นจากไฟนรกแต่กระนั้นก็ตามถ้าคุณสอนไม่รู้จะสอนอย่างไรแล้วให้พ่อให้แม่ให้ภรรยาได้เข้าใจในอิสลามแต่เขาไม่สนใจไม่รับฟังในใดนั้นสิ้นคําถามคุณตกลงเนี่ยคุณจะไม่รับอิสลามตามเขาหรือจะไม่รับอิสลามตามพ่อแม่หรือภรรยาอย่างนั้นหรือ จะรอให้เขามารับอิสลามเมื่อไหร่คุณเพิ่งค่อยจะรับอิสลามตามเขาอย่างนั้นหรือผมเลยยกตัวอย่างแตกระเรื่องโรคมะเร็งดักทางเอาไว้ก่อนแน่นอนถ้าคุณไม่เห็นด้วยเรื่องตัวอย่างเรื่องมะเร็งนี่ว่าใครไม่รักษาเรื่องของเขาแล้วไม่ว่าผมจะรักเขาขนาดไหนแต่ผมขอไปรักษาตัวผมเองก่อนถ้าคุณตอบว่าคุณจะต้องไปรักษาตัวคุณเองก่อนโดยไม่สนใจว่าคนที่คุณรักเนี่ยเขาจะรักษาตัวเองหรือไม่เนี่ยเขาจะเชื่อผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มายืนยันว่าเขาเป็นโรคมะเร็งหรือไม่เนี่ย แต่ผมก็จะไปรักษาตัวเองชั้นใดก็ชั้นนั้นเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่าเรื่องมะเร็งการรู้สัจธรรมความจริงแล้วเนี่ยยากตรงไหนที่อัลลอฮ์ให้คุณปฏิญาณตน <S <S ว่อลลาอัชฮะดูอัลลอฮ์อิลลัลลอฮ์ว่าอัชฮะดูอันนะมฮัมมัดอับดุห์วะรัสูลูปฏิญาณตนสองข้อนี้ยืนยันด้วยวาจาแค่นี้คุณก็ถือว่ารับอิสลามแล้วมันยากตรงไหนอัลลอฮ์ไม่ได้ขอให้คุณยากคุณไม่ได้ออกกําลังกายคุณไม่เสียเงินสักสลึงหนึ่ง แต่เขาก็ยังไม่รับพี่น้องพี่น้องช่วยขอดูอายเขาด้วยแต่เขาใจเข้ามาแล้วแต่เขายังไม่ยืนยันเป็นวาจาให้มันเป็น,เ,ปนเรื่องเป็นราวตรงนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่านี่คือความแปลกของมนุษย์เราผมผม,ผมบอกผมไม่บังคับคุณผมโทรศรัพท์คุยกับเขาพยายามจะพยายามจะเชิญชวนพยายามจะเกี้ยกล่อมเขาให้มารับอิสลามก่อนเพราะผมบอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เอาล่อได้กล่าวเอาไว้ในกุรานว่าวลาตามูตุนในอินลาวันตุมุสลิมุน ุเจ้าอย่าตายพวกเจ้าอย่าตายเด็ดขาดนอกจากเจ้าจะตายในสภาพที่เจ้าเป็นมุสลิมเท่านั้นผมก็ยกอญญายานี้ไปเขาก็รู้เขาก็เขา้าใจผมก็บอกเอ้าไม่เป็นไรผมไม่ไมไมไบงังคับจิตใจคุณคุณไปตัดสินใจดูเองกันแล้วกันนะและพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรมาหาผมผมจะสอนคุณปฏิญาณตนด้วยวาจาให้ชัดเจนว่าคุณได้รับอิสลามแล้วก็ถ้ามีน้องก็ช่วยขอดูใ้เขาด้วยก็แล้วกันนะครับอาจารย์มีนมีอะไรจะพูดไหมถึงตรงนี้ประเด็นเนี่ยประเด็นคือมนุษย์เราเนี่ยคือ เห็่ไหมผมยกตะกะเรื่องมร็งเนี่ยเขาก็ยอมรับนะอาจารย์ครับแต่เวลามาเรื่องชาหาด้มาเรื่องการรับอิสลามคืออาจารย์ชริปผมผมจะไม่พูดตรงนี้อาจารย์ชริปพูดได้ดีแล้วนะคืออาจารย์ชริปพูดได้มีความสมบูรณ์อยู่ในของการอธิบายอาจารย์จะเสริมประเด็นอื่นก็ได้เอาอันนี้ฝากพี่น้องไว้เกินให้พี่น้องได้ได้เป็นข้อคิดเอาไว้คือถ้าถ้าจะเสริมประเด็นอื่นอาจารย์ชริปผมต้องการถามทุกคนที่เป็นมุสลิมที่นั่งฟังอยู่ณเวลานี้ครับ ที่เป็นมุสลิมนะโดยเฉพาะพวกนักวิชาการหอคอยงาช้างทั้งหลายยังไงไม่เข้าใจหอคอยงาช้างพูดสับไม่เข้าใจนะ <c oughs> พี่น้องนะถ้าพี่น้องดูรายการผมอาจารย์เฉลิพี่น้องจะเห็นนะผมเนี่ยไม่เอาเป็นเอาตายกับชาวบ้านผมจะไม่ชี้นิ้วบอกให้ชาวบ้านเป็นงั้นเป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้เ,งเหมือนกับที่บางท่านพยายามจะบีบให้ชาวบ้านเป็นตามใจชอบแต่ผมจะเน้นกับผู้รู้เพราะผมบอกว่าถ้าวันนี้ผู้รู้ไม่ปฏิวัติตัวเองอย่าหวังว่าชาวบ้านจะปฏิวัติตามใจผู้รู้ ผู้รู้ต้องเป็นฐานการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนครับอา,า์ชริปมุสซิมทุกคนที่ฟังอาจารย์เชริปพูดมาเกี่ยโอ้จริงอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเปลี่ยนต้องคือเห็นด้วยกับคําพูดอาจารย์ชริปคือเห็นด้วยว่าเนี่ยตาสุสนิกเนี่ยต้องยอมจำนวนต่อหลักของเหตุและผละที่อาจารย์เชริป <c oughs> คือต้องการให้ต่าสุสนิกคนนั้นเป็นเหมือนที่อาจารย์ชริปพยายามชี้นําทุกอย่างครับผมจะถามกลับมัง่งในขณะเดียวกันครับ เราหวังที่จะให้ต่างศาสนิกเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ครับหาเหตุผลสารพัดร้อยแปดพันเก้ามาเกี้ยกลมมาให้ความหวังว่าให้คุณอดทนไม่ไม่ว่าคุณจะประชิญอะไรก็ให้อดทนไว้อแต่คนที่เห็นอย่างเงี้ยหลายคนอาจารย์ชริมคนที่เห็นด้วยกับคาพูดอาจารย์ชริปเนี่ยหลายคนพอถึงคราวโด,ดวนกับตัวเองแล้วไม่เอาโดนโดนในในบริบทโดนในบริบทของความเป็นมุสลิมที่จะต้อง ที่จะต้องเป็นบ้างจะต้องพิสูจน์ใจกันแล้ววัดใจกันแล้วไม่เป็นอไม่เป็นครับนี่คือต้นที่มาที่ว่าทําไมสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เราพูดเรื่องจุดยืนเราพูดเรื่องมันทัตตลอดอาจารย์คืออาจารย์โยงสิ่งที่ผมบอกไปใช้กับมุสลิมด้วยกันเองไม่ใช่มุสลิมด้วยกันมุสลิมด้วยกันเองเนี่ยถ้ามีน้องถึงเวลาที่ตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไม่เปลี่ยนจุดเขาเรียกจุดอะไรเขาเรียกจุดหันเหว่บจุดหันเหชีวิตชีวิตเนี่ยอื ไม่เปลี่ยนอาจารย์บางที่เปลี่ยนยากกว่าตังสนิทนั่นน่ะสิอ่ะผมยกตัวอย่างอาจารย์ชริฟเวลาเราให้คนต่างศาสนามารับอิสลามเนี่ยเราจะบอกว่าคุณต้องกล้าละทิ้งศาสนาของพ่อแม่คุณโคตรเง่าคุณอุดมการ์สงสงทำไมพอทีเรื่องบิดาเรื่องแนวทางที่โคตรเง่าของมุสลิมทํามาแล้วมันไม่ตรงตามสุนนะคนอดีตก็ว่าของคนรุ่นอดีตไปเราไม่ได้เอาผิดเขาเพราะว่าถ้าเขาทำไม่ได้ความไม่รู้แต่เรากลับไม่กล้าทิ้งใช่ ขนาดจกต่างประเทศแล้วก็ยังไม่กล้าทิ้งอืมใช่ทําไมอ่ะบอกมาสิทําไมทําไมถ้าทำไมทีต่างศาสนิกเนี่ยใช่เราเค้นเขาเราหว่านล้อมเขาเราพูดเชิญชวนไม่รู้จะยกแม่น้ําตั้งห้ามา<ช>แล้วใ,<ช>ให้เปลี่ยนคุณกําลังอยู่ในอันตรายอยู่ยนนคำถามคือแล้วมุสลิมไม่อยู่ในอันตรายบ้างเหรอจย์ที่เราคุยแนวทางสลับเนี่ยอาจารย์ชริปมันมีนักวิชาการบางเพศผิด<ช>เขา<ช>เป็นนักวิชาการที่หลอกตัวเอง แล้วก็จะเรียกว่าไงจะเรียกว่าปลอบใจตัวเองด้วยอยู่บนความหลอกลวงยังไงอาจารย<ง>์พูดให้ดีนะพูดให้ดีนะอาจารย์ชริปอาจารย์ชริฟ,ฟังนะ,ะมันจะมีนักวิชาการบางประเภทอาจารย์ชริบางประเภทนะที่สอนอิสลามให้แก่ต่างศาสน,นะนา้ที่ตองการจะดะวอิสลามสอนอิสลามให้แก่ต่างศาสนิกอย่าง,งน,นั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่คนพวกนี้นะเปลือกเปลือกตรงไหนแร้วไม PM, ่อาจารย์ชริอิสลามที่คนพวกนี้ถือมันมีแค่ชื่อแล้วอาจารย์ชริ ม,มีแค่ชื่อในความหมายที่ว่าอิสลามนี่มีพระเจ้าคืออัลลอฮ์ม,มีท่านนบีมีศาสดาคือมุฮัมมัดไม่มีมากกว่าน,นั้นจะผิดตรงไหนเขาสอนจะผิดตรงไหนกันไหม,อมพอตาสซนิกมาเข้ารับอิสลามคนพวกเนี้ยเป็นมุสลิมแล้วนะเข้าประตูบ้านที่ชื่อว่าอิสลามแล้วา,าคำถามต่อมาคนะือมันมีหลายห้องมันจะไปห้องไหนต่อในบ้านเ<อ>พราะมันเราจะเปรียบเทียบว่านักวิชาการประเภทเนี้ย ไปทุกห้องเขาทุกห้องได้ที่บอกว่าเนี่ยต้องมารับอิสลามเถอะแต่ในขณะเดียวกันเขาไม่กล้าที่จะยืนหยัดว่าบุคคลหรือกลุ่มคนที่แอบอ้างการเป็นอิสลามเนี่ยทั้งๆที่มันเป็นอิสลามของปลอมเนี่ยก็ยังมีอยู่เช่นชีหออย่างเช่นพวกลัทธิบิดเบือนทั้งหลายไอคนพวกนี้ไม่รับรู้นะไม่รับรู้นะฉันมีหน้าที่ดึงคนเข้ารับอิสลามอย่างเดียวที่เหลือหาห้องอิสลามเอาเองว่าอยู่ห้องไหนอ๋อ ประเภทนี้เยอะประเภทนี้เยอะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งท่านพี่น้องอคืออาจารย์มีนพูดมาอะไรพูดรั้วหอคอยองอาช้างผมไม่เข้าใจหอคอยงอาช้างคือนักวิชาการเนี่ยที่มีความรู้ดีทุกอย่างแต่ความรู้ที่มีมาเป็นแค่ทฤษฎีที่ปรับใช้กับสังคมไม่ได้อาจารย์ชรีฟอัลลอฮฺประทานอันกุรอานประทานอิสลามมามันเครหลายข้อของอิสลามมันเป็นทฤษฎี แต่ทฤษฎีของอิสลามมันปรับใช้กับสังคมได้ออยู่ที่ว่าคุณจะกล้าปรับหรือเปล่าคือมันไม่มีเราจะให้เรามาบอกตรงๆวา่าในสมัยสลับนั้นไม่มีปัญหาใบกะท่อมอแล้วก็จะให้อารลอมาพูดคาว่าใบกะท่อมเพื่อแบบชัดๆจะได้ไปปรับมันไม่มีามอาร์จะให้กรอบก,อกว้างกร,กรอบกรอบกว้างสลับจะให้กรอบก,กว้างว่าเนน่ยถ้ามีบิดาอาจะมีผู้ลงผิดท่านต้องสู้อย่างนี้ สลับอาจจะไม่เอ่ยชื่อทุกพวกไม่ไว้จะเอ่ยชื่อม,ม,มันมีใหม่มาเรื่อยอาาใช่แต่จะมีบางประเภทนี้รู้หมดรู้อันกรอานเยอะกว่าผมอีกรู้ฮะดิษเยอะกว่าผมอีกรู้สลับอาจจะเพลอเพอจ,จะดีกว่าผมอีกแต่ประยุกต์เอาในสิ่งที่รู้มาปรับใช้มาแอปพลายก็ได้มาปรับใช้กับวิกฤตสังคมไม่เป็นค,คือเป็นนักวิชาการที่มีแต่วความรู้แต่ไม่กล้าที่จะเป็น ผู้เอาอความรู้มาปฏิวัติสังคมเขาจึงมีสำนวนเปรยบเปเยว่าคนพวกนี้เป็นนักวิชาการหอคอ,อยงานช้างหมายความว่าครับอยู่บนหอสูงมีความรู้สูงทุกอย่างแต่รอบหอมีแต่ความนั่ง,งพวกนี้ไม,ไม่ไม่เห็นเลยทั้งสิ้นโอหอยงานช้างทีนี้อาจารย์อามีนพูดพูดถึงว่าคนกลุ่มหนึ่งหรืออาจารย์บางท่านเนยสอนคนมารับอิสลามแล้วเนี่ยเข้ามาสู่บ้านที่ชื่ออิสลามใช่ เข้ามาสู่บ้านที่ชื่ออิสลามอแต่ในบ้านมีหลายห้องอจะเข้าห้องไหนก็เชิญตามสบายเลยแต่กรณนั้นก็ตามอิสลามที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเข้าห้องไหนก็ได้ในบ้านใช่จะมีห้องเดียวเท่านั้นอืที่เป็นห้องที่เป็นของอิสลามจริงๆอเห็นไหมเข้ามาหาอิสลามแล้วเข้ามาในบ้านที่ชื่ออิสลามแล้วอืเจอหลายห้องอยู่ในบ้าน ก็ไม่ใช่ว่าทุกห้องจะเข้าได้ทั้งหมดแต่มีห้องเดียวเท่านั้นที่เป็นห้องที่จะต้องเข้าเพราะเป็นอิสลามของแท้ใช่เป็นอิสลามของแท้เป็นอิสลามที่ยืนหยัดในแนวทางที่ถูกต้องคือคนพวกนี้ทําเหมือนกับว่าอิสลามมันเป็นอะไรที่เป็นภาพรวมรายละเอียดไม่มีอาจารย์ชริปถ้าผมจะบอกเป็นห้องนะอิสลามมีหกพันหกร้อยหกสิบกว่าห้องก็กุรานทุกอายะไม่ใช่อิสลามอ่ะแต่คนเหล่านี้จะไม่กล้าที่จะยืนหยัดอาจารย์ชริปทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มหลงผิดกลุ่มไหนก็ตามแต่ไม่มีใครปฏิเสธกุรอ่านหรอกอหมายถึงไม่มีใครโอ้ยไม่เอาแลวกุรอานไม่บายฉันเอาคําพูดพอไม่มีแต่ยืนยันในกุรานพาะกุรานเป็นอํานาจอํานาจที่จะดึงคนให้ยอมรับแต่ทุกกลุ่มจะเอาอันกุรานเอาอักษรกุรานเอาความหมายผิวเผินของอันกุรานแล้วก็ไปบิดเบือนไปเบี่ยงเบนออกจากความเข้าใจที่นบีเข้าใจอ,ออกจากความเข้าใจที่ซาลับหรืบอบรรดาซอบก็เข้าใจครับ ที่นี่คนพวกเนี้ยที่ต้องการจะให้มารับอิสลามสอนคนตากศาสนาให้รับอิสลามเข้ากระโดดเข้ามารับอิสลามคนพวกนี้จะไม่สอนแล้วกุรอานแตและข้อพูดอะไรถ้าสอนจะจะสอนเฉพาะข้อที่มันไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่กระทบกระทั่งข้อที่มันไม่ขัดแยง้งเพราะสอนไม่ได้ถ้าสอนก็ชี้อาา้าวบอกว่าองค์การนี่ลงไม่ให้อลีอัลีซุน่าบอกองค์การนี้ไม่ได้ลงไม่ให้อลีเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่างศาสนางงมุสลิมใหม่งงใช่เพราะฉะนั้นที่เราต้องการจะพูดวันนี้คือผม่าจจะบอกว่าว นักวิชาการที่เผยแพร่อิสลามวันนี้ต้องปฏิรูปการสอนอิสลามให้แก่ตัศาสนิกแล้วต้องมีวิชาหนึ่งที่สอนว่าด้วยความเข้าใจว่าในอิสลามก็มีกลุ่มบิดเบือนต้องสอนคนตาศาสนิกให้ทำใจยอมรับสอนให้ทำใจยอมรับให้เขารู้รู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีสภาพนี้อยู่ในอิสลามสอนให้ยุ่ตั้งแต่แรกเลยแต่ไม่ใช่ไปว่าจะหาความจริงไม่ได้อืไม่ได้ไปว่าจะหาความจริงไม่ได้เราต้องการให้เขารู้ว่า เราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะมีภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับกลุ่มต่าง,างๆที่อิงแอบอิสลามม,มันจึงมีวิชาว่าดูวิชาฟิรกวิชาอะไรก็ว่ากันไปวิชาที่ว่าที่นี้เร, <จะ S 1> เราต้องสอนอถ้าไม่สอนก็เน่าเข้าอิสลามมารับอิสลามชาด้าแล้ววันรุ่งขึ้นกระโดดไปเป็นเชียเขาเรียกว่าจบไหมล่ะขึ้นจะบ,อจบ่ะบอโครนกระโดดลงบอ่อขี้นี่สำนวนจากฟริตฟินดี้ใช่ไหมใช่ เพลืออาจารย์เชรีเพลือเป็นกาเฟสอยู่แล้วอ่ะครับเป็นกาเฟสแบบไม่รู้จักอิสลามอืออิสลาม,มในวันกยี亚马เลาอาจจะยังสอบสวนใหม่ให้โอกาสใหม่ครับแต่มารับอิสลามมารับชาได้แล้วไปกระโดดลงศาสนาของชีอะครตัออืนั่นแหละสิแลวมาบ่นทำลายอิสลามของจริงยิ่งกว่าศาสนาเดิมของตัวเองอยิ่งกว่าศาสนาเดิมตัวเองอีกไปเป็นหัวหอกไปเป็นพี่น้องศาสนาพุทธไม่เคยสอนไม่มีคำพีของพุทธแม้แต่วรคเดียวเลยบอกว่าศาสดาองค์นี้เนี่ย เมียมันไม่ได้เรื่องพอตามันงี่เง่าไม่มีศาสนาพุทธไม่มีจันจะบอกอะไรนะแต่ศาสนาชีอามีอและอะไรอันตรายกว่าคือพุทธน่โดยแก่นแท้คำสอนเขาไม่ได้เป็นคําสอนที่สร้างขึ้นมาเพื่อถล่มอิสลามโดยตรงเขาก็ต่างคนต่างอยู่กับเนาไปใช่แต่ไอศาสนาแบบนี้มันมีไอบิดาอันนี้มันร้ายกว่าเพราะมันต้องการเอา คำสอนที่มาทาลายอิสลามโดยตรงโอเคเอาท่านพี่น้องหมดเวลาแล้วเดี๋ยวอินชาลอตในตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ<ม>ในเรื่องที่เกี่ยวกับจุดยืนของของของมุสลิมเราเนี่ยเราต้องตามสลับต้องตามแนวทางสลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องแนวทางในเรื่องการทํางานศาสนาจุดยืนเนี่ย<ม>จะเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเรามาสอนให้ตามสลับแบบฟิกแบบปฏิบัติหลักปฏิบัติภาคปฏิบัติกันอย่างเดียว<ม>การตามสลับเนี่ยต้องตามเรื่อง หลักอคติด้หลักความเชื่อและกาแนวทางในจุดยืนที่เราจะต้องมีต่อกลุ่มต่างๆเนี่ยสำหรับเขามีจุดยืนกันอย่างไรอิชาร์จนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้จากลาไว้เพียงแค่น,นี้ว่าบินล,ลาฮิตาฟิกวันฮ ah. ิดา,ายะมุสลามุอะลัยกุมบารอห์มาตุลลอฮ์าวะบารอกะตุ